นี่ค่ะที่แม่แม่เพิ่นกำลังกกไข่อยู่ มีประมาณยี่สิบ นี่เฮ็ดเฮ็ดเอ่อเฮ็ดเสริมเสริมเหล้า ใหม่ค่ะ นี่ก็เป็นคอกของ เป็ดน้อยกลุ่มที่ออก ที่ใหญ่แล้ว หิวแล้ว เริ่มเดินขบวนประท้วงแล้ว ยามแลงมาก็สิให้หำค่ะ นี่นั่งเฝ้าแล้ว สิแอมรั้วด้านนอกมั้งค่ะข้างๆบ้านนะ กันบ่ให้เป็ดน้อยเพิ่นออกไป นี่ค่ะหำที่ให้ ให้ มื้อละ สี่ถ้วยแล้วก็ มื้อละสามเวลา ผสม ข้าวโพดแล้วก็หัวอาหารน้ำค่ะ อยู่ข้างล่างนั่นก็สิเป็นหำ อันนี้ก็สิเป็นแมวน้อย <laughs> หิวแห้งหิวแห้ง ไก่ก็หิวคือกัน ไก่ก็เริ่มหิวแล้วค่ะ บักขนุนตัดลงมาให้เป็ด มันย้อนแสงในจากหน่อยเด้อค่ะ น้ำแรง มันบ่มีขากล้องค่ะ โตใหญ่รุ่นใหญ่นี่มันสองโลครึ่งแล้วค่ะเนี่ย อันนี้แม่เพิ่นที่กกไข่อยู่ นี่ค่ะ สองโลกว่าแล้ว กำลังไปลงน้ำค่ะ <laughs> นั่งแล้วไปแม่ลงไปน้ำมูแม่ ทางมันสูง ย้อนแสงแน่เด้อค่ะ มันเป็นฝั่งทิศตะวันตก ตะเวนกำลังสิลับภู ฟ้าภูเขางามยามแมลง <laughs> ยืนบ่อยากลงน้ำ <laughs> บักนาวกะโลนค่ะบ่ได้เก็บ คือบ่ลงน้ำ หืม เบิ่งภูเขายามแมลง <laughs> ตะเบนกำลังสิลับ ภู ย้อนแสง นี่บริเวณเล้าเพิ่นค่ะ อยู่ข้างๆกับ อยู่ริมขอบสระนี่แหละค่ะ อันนั้นแม่เป็ดตัวสีขาวนะคะคลอด คลอดแต่ได้ เบอร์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  ได้ แปดเก้าโตค่ะ แม่เพิ่นมาเฝ้าลูก ขึ้นมาแล้ว <laughs> เล่นน้ำขึ้นมาแล้ว กล้องเสถียรก็อดเอาเด้อค่ะ รุ่นน่ะสองโลครึ่ง อันนี้ อันนี้สิ้นเดือนนี้ได้สองโล เอ้ยสองเดือนค่ะนี่ อันน้องนี่เพิ่นสิได้เดือน เดือนครึ่งหรือ หรือหนึ่งเดือนจำบ่ได้แล้ว ใหญ่เพิ่นนี่สิเกิดก่อน แม่นๆค่ะ ประมาณ เกิดกันคนละครึ่งก่อนกันครึ่งเดือน ถ้าได้สองเดือน พวกน้องเพิ่นก็ได้เดือนครึ่ง พวกอ้ายเพิ่นได้สองเดือน สิ้นเดือนนี่ค่ะสองเดือน รุ่นน้อง นี่รุ่นพี่ รุ่นน้องอันนั้น รุ่นพี่บ่แมบอยู่นั่น นี่รุ่นเฒ่า <laughs> อยากมาฟังเขา น้ำกันม่วนเลยฟ้าวเล่งก็ฟ้าวขึ้น วิวงามค่ะยามมื้อแลง อากาศเย็นๆตา แต่พอตอนอยู่ในเล้าผักบุ้งนี่กินดีจัง <laughs> พอปล่อยลงใส่ บ่อผักบุ้งแท้ๆบ่กิน กินนิดหน่อย ทยอยขึ้นกันแล้ว บางส่วนก็ยังเล่นอยู่ <laughs> อากาศยามมื้อแลง คือสิแล้งโดนอยู่ดอกค่ะบัดนี้ลม ลมวีวีเลย ตะเว็นเริ่มพัดลับภูแล้ว เอาสิย่างไปละใส่ละเก็บขานะโคโยโคโยนะ นี่แป้นน้อยค่ะนี่แป้น แป้นน้อยบ้านเฮาบ่ค่อยเป็นหน่วย เป็นแต่ไม่ค่อยเยอะ ส่วนหลังบ้าน นี่บ่อนี่น้ำบ่ยอมเต็มจักเที่ย <laughs> ฝนนั้นบ่ค่อยตกค่ะ ย้อนเสียงอีกแล้ว อดเอา <laughs> มันฝั่งทิศตะวันตกมันก็เลยเป็นจั่งซี้ ท้องฟ้าเป็นตาคิดฮอดคนเนาะเป็นตาคิดฮอด <laughs> อุ๊ย มืดอีกแล้ว น้ำบ่ยอมเต็มจักเที่ย มีน้ำน้อยๆ ไม่รู้ว่าสิได้เอาปลามาปล่อยบ่ค่ะปีนี้ แล้งคัก ค่ะคันซั้นมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหล้วเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ถ้าเฮ็ดอิหยังบ่ดี หรือในการถ่ายภาพกล้องมันเสถียรหรือการเคลื่อนไหวอิหยังบ่ดีจั่งซี้ค่ะก็บอกก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะ มือใหม่ <laughs> อย่าลืมกดติดตามให้ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ